สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Everest ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมารีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทครับต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้า อยากให้แต่งเป็นแบบ สุลต่านดูไบนะครับเดี๋ยวบอยพาชมกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างเรียกว่า ทรงเนี่ยหล่อมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบอยพารับชมครับ ครับคันนี้นะครับจะเป็น Everest ตัวท็อปนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบจะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับบอยทำสีนะครับให้เป็นสีดำเงานะครับตัวกระจังหน้านะแล้วก็ตัวของไฟหน้าเองครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันตัว C สีขาวแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้บอยทำการ wrap นะครับให้เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวของชายกันชนนะครับตัวนี้ก็จะ wrap เป็นสีดำเหมือนกันนะครับตัวรถนะครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์กะระยะหกจุดนะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าจะมีระบบช่วยจอดนะครับ สองจุดศูนย์ นะก็จอดเทียบข้างแล้วก็จอดเข้า ช่องให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เนี่ยจะมาพร้อมกับปรับมุมลำแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับพร้อมกับระบบเปิด ปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้วก็เปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ไฟก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูกันครับชุดด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ย ตัวนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ชุดโหลดนะครับทำชุดโหลดเนี่ยของ Profender นะครับขนาดสองนิ้วนะก็ทำให้รถเราเนี่ยเกาะถนนดีขึ้นนะครับแล้วก็ เปลี่ยนอ่าเป็น Profender ขนาด สองจุดห้า นะครับแล้วก็ปรับระดับได้แปดระดับนะครับพร้อม sub tank ด้วยนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงครับเปลี่ยนของ Profender นะครับเปลี่ยนปีกนกปรับระดับได้นะครับ ตัว ด้านหลังเองนะครับก็จะเปลี่ยน โช้คแล้วก็สปริงสตัดปรับเกลียวนะครับสตัดปรับระดับนะครับให้กับตัวรถของเรานะครับ เบรกนะครับจะเป็นเบรก Brembo นะครับสีแดง นะครับตัวนี้ ก็ลูกค้าสามารถ custom สีได้ด้วยนะครับจะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีส้มสีส้มนะครับผม รุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่น Panamera นะครับอ่า สองสิบ แซด นะครับ หรือจะเรียกว่า New Cayenne นะครับ ก็เบรกหน้าเนี่ยจะมีขนาดหก pot นะครับผมแล้วก็ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ สี่ศูนย์ห้า นะครับ ตัวด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นอ่า Brembo เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าจะอยู่ที่อ่า สี่ pot นะครับ จานเบรก สี่ pot นะ ขนาด สามเจ็ดศูนย์มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวเบรกเนี่ยจะทำให้ระยะเบรกนั้นสั้นลงนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่า จัดทรงให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ตัวของล้อแม็กนะครับ เป็นของ เวกเวล นะครับ รุ่น วี เอฟ ศูนย์แปด นะครับ อี ที สิบห้า นะครับ สีดำเงานะ ยางก็เป็นยางโตโย เอ ที สาม นะครับ ขนาดอยู่ที่ สองหกห้า นะครับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็เรียกว่าจัดทรงให้หล่อๆแบบนี้นะครับ ตัว ด้านข้างเนี่ยปกตินะครับ อย่างเช่นราวหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ อันนี้ทำการ wrap นะครับเป็นสีดำนะครับ กระจกมองข้างมือเปิดนะครับ แล้วก็แก้มข้างเนี่ยจะทำสีดำทั้งหมดนะครับ ตัวอักษรไทเทเนียมนะครับ ก็ทำเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวของบันไดข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ปกติจะเป็นสีดำตัดอลูมิเนียมนะครับ ก็ wrap เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คิ้วขอบกระจกนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ wrap เป็นสีดำนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายทรง signature นะ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะนะครับ หก จุดนะครับ ด้านหลังเนี่ยตกแต่งโดยการ เปลี่ยนโทษทีครับทำสีนะครับทำสี ตัวของไทเทเนียมแบบนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ ก็ตัวนี้จะเน้นดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวปลายท่อนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนปลายท่อใหม่นะครับ เป็นปลายท่อของ เอช เค เอส นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าท่อ เอช เค เอส เนี่ยบอยเปลี่ยนยกเส้นนะ ก็ทำให้ มีเสียงที่เร้าใจขึ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มแรงม้าขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวนี้งบลูกค้าให้มา สี่แสน นะครับ จัด ส่งให้ลูกค้านะครับ เรียกว่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากออกรถพร้อมตกแต่งสไตล์สุลต่านดูไบนะครับ ก็เรียกว่า อยากได้แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดหก นะครับ สามสองสาม สองห้าหนึ่งแปด นะครับ ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ วันนี้นะครับ บอยขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับ บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ